อัปเดตล่าสุด ห้า แข้งลาลีกา spain มูลค่าแพงที่สุด ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า-ยี่สิบหก อันดับ ห้า เปโดร กอนซาเลส โลเปส หรือที่รู้จักกันในนามเปดรี มิดฟิลด์อนาคตไกลวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี ห้องเครื่องพรสวรรค์จากบาร์เซโลนา ถูกประเมินไว้ที่ ร้อยสี่สิบ ล้านยูโร อันดับ สี่ วินิซิอุส จูเนียร์ อนาคตแห่งทัพราชันชุดขาวและทีมชาติบราซิล มีพรสวรรค์ทางด้านการเลี้ยงบอลและความเร็วที่โดดเด่น ถูกประเมินไว้ที่ ร้อยเจ็ดสิบ ล้านยูโร อันดับ สาม คีเลียน เอ็มบัปเป้ ยอดกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส ถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดในโลก ซูเปอร์สตาร์ราชันชุดขาวถูกประเมินไว้ที่ ร้อยแปดสิบ ล้านยูโร อันดับ สอง จูด เบลลิงแฮม กองกลางดาวรุ่งจากสโมสรเรอัลมาดริดวัย ยี่สิบสอง ปี เจ้าของสถิตินักเตะอังกฤษค่าตัวแพงที่สุดในโลก ถูกประเมินไว้ที่ ร้อยแปดสิบ ล้านยูโรเช่นกัน และอันดับ หนึ่ง ลามิน ยามาล ดาวรุ่งชาว spain ของบาร์เซโลนา เป็นนักเตะที่มีมูลค่าทางการตลาดแพงที่สุดในลาลิกา spain พร้อมกับเป็นนักเตะที่มีมูลค่าแพงที่สุดในโลก เขาถูกประเมินไว้สูงถึง สองร้อย ล้านยูโรในวัยเพียง สิบแปด ปี